ไปไปโอดิโอ เอาเพลงของบัดดี้เขามาร้องด้วยนะทุกคน ของขวัญของอ้าย อืม number one เนาะ ร้องเพลงเพื่อนจ้า เดี๋ยวนี้เอาเพลงเพื่อนมาร้องนะ อะไรอะไรคิดถึงเหรอ คิดถึงพูดแบบนี้ คิดถึงเหมือน พูด เอ่อ ฟังฟังแม่พูดนะลูก คิดถึงเราก็บอกคิดถึง อืม อย่าอ้อมโลก อย่า อุ๊ย อะไร บุ๋ม อะไรเนี่ย สอนลูกจีบสาวอยู่ทุกคน สอนลูกจีบสาวอยู่จ้ะ อืม เอาแล้วบุ๋ม น่ารักมาก น้องน่ารักมาก ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากค่ะ คนคนนี้ ดื้อที่หนึ่ง อวยยศให้ในความดื้อ ความทะเลนของเธอ แต่น่ารักดูเธอสิทุกคน ไม่ให้ผมพูดได้ไงดูเธอสิ ดูเธอละกัน ดีดมากค่ะ ดีดมาก แต่ตอนนี้ไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาวก่อน ลูกสาวกำลังแข่งรถอยู่
ชิ้นสุดท้ายของอายได้บอกหาสุดท้าย อายขอสำนี อยู่เป็นคนสุดท้ายของอายได้บอกคนดีจับมือนำกันแต่วันนี้ ได้บอกของขวัญของอาย อยู่เป็นของขวัญ แล้วแต่สิตีไปไหม อยู่เป็นคนสุดท้ายของอายได้บอกคนดีจับมือนำกันแต่วันนี้ ได้บอกของขวัญของอาย โอ้โหพระเจ้า โอ้ที่มองนี่กลัวกองพังนะเนี่ย โอ้ยห่อนครับ แต่งานเดี๋ยวไปทิมด้วย เอาไปทิม เหนื่อยยังแม่ นิดหน่อย โอเค โอเค เสร็จแล้ว กลับบ้านกันเถอะทุกคน พนมมือขึ้นมาพร้อมกันครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน ไม่ว่าวันนี้ ไฟจะดับ ฝนจะตก หรือว่าเกิดเหตุการณ์มากมาย
นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม
ผู้ใดเอาไม้ให้มัน
โอ้โห ในที่สุดเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ โอเค เอ้า หมดเพลงแล้วนะพี่ มีเพลงอีกไหมหมดหรือยัง
หมดเพลง เราจะร้องเพลงอะไรอีก
คือวันนี้ผมซ้อมเลิกกักมานานมาก ตอน sound check ก็ร้องจนเหนื่อยพอมาจริงๆพี่ทำอะไร เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเปิดตัวกันเดเดเดที่ได้ไหม ว่าเธอชอบฉันไง เลิกกักแล้วรักก่อนนะจานเข้าใจยังฉันทันทันนะลองไหม แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจ ขอบคุณ วันนี้นอนหลับแล้ว โอเคครับกลับบ้านกันเถอะครับ ยังไม่หมดเวลาเลย แต่วันนี้มีเกรซรับเชิญ เกรซเกรซ เกรซไหมเกรซ เกรซรับเชิญพิเศษคือใครครับ ไม่รู้ไม่รู้ ทำหน้าที่ของเราด้วยทำหน้าที่ของเราด้วย ไม่รู้เกรซรับเโอ้เกรซรับเชิญ เกรซรับเชิญพิเศษคือใครครับ โอ้โห สุดยอดมากครับเซอร์ไพรส์ปายเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งรู้เมื่อกี้ เห็นเงาเข้ามาก็เลยจำเขาได้เลยว่าเป็นผู้แต่งผลงานเพลงบนดวงจันทร์ เสียงปรบมือดังๆให้กับ ให้กับ ไม่รู้ไม่รู้ เสียงปรบมือดังๆให้กับ ปานิกจุลวา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
เอาปา เต็มที่เลย
ไม่มีใครรู้นะครับว่าผมมานะฮะ
เซอร์ไพรส์มากสวัสดีครับป๋ามาได้ยังไงเนี่ย
แอบมา
แอบมา
ไม่มีคนเห็นเลย
ใช่ดีใจมากเลย ไม่เจอหน้ากันนานมาก
ก็ซุ่มไง
โอ้ซุ่มซุ่ม
เพื่อ เพื่อเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์งานนี้
โดยเฉพาะ
ใช่
ก็คือเก็บตัวตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเควันนี้